โรงเรียนบ้านขุนตื่น ตั้งอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งสี่ หมู่ สี่ ตำบลแม่ลอง อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ ก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ลักษณะพิเศษ พื้นที่สูง และในเขตทุรกันดาร โดยนายกรองพล พัฒนาศาสตร์กุล ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขุนตื่น โรงเรียนบ้านขุนตื่น เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบ คน นายวรศักดิ์ ผ่องใส ตำแหน่ง ครูชำนาญการ ว่าที่ร้อยตรีณัฐพงษ์ ใจด้วง ตำแหน่ง ครู นางสาวยุวดี ศรีพนาบงกช ตำแหน่ง ครูผู้ช่วย นางสาวพิมพันธ์ เพียรบำรุงไพร ตำแหน่ง ครูผู้ช่วย นางสาววนิดา โชคดี ตำแหน่ง ครูผู้ช่วย นางสาวมนทิรา ชัยวุฒิ ตำแหน่ง ครูผู้ช่วย นางสาวธัญสุดา หยกภู ตำแหน่ง พนักงานราชการ นางสาวนิตยา เก่งผสานคุณ ตำแหน่ง เจ้าหน้าที่ธุรการ นายเนาะกา ชะทา ตำแหน่ง นักการภารโรง สีประจำโรงเรียนคือ สีกรมท่า และสีฟ้า ปรัชญาของโรงเรียน มุ่งพัฒนาคุณภาพการศึกษา ส่งเสริมทักษะการดำรงชีวิต ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มง่าย ไหว้สวย เอกลักษณ์ของโรงเรียน มารยาทงาม สุภาพเรียบร้อย คำขวัญของโรงเรียน เรียนดี มีวินัย ใฝ่ศึกษา รักษาสิ่งแวดล้อม โรงเรียนบ้านขุนตื่น จัดระบบประกันคุณภาพการศึกษา ภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี โรงเรียนได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนรู้ที่น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการในการจัดการเรียนการสอนในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ให้เหมาะสมตามช่วงวัย ใช้การจัดการเรียนการสอนโดยระบบการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี ทำให้ได้เรียนรู้เนื้อหาสาระการเรียนรู้และกิจกรรมที่สอดคล้องกับความสนใจและความถนัดของผู้เรียน โรงเรียนมีแผนการนิเทศการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ ส่งเสริมให้มีการพัฒนาครูเพื่อพัฒนากระบวนการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีการเสนอปัญหาและร่วมกันแก้ไขปัญหากับทุกฝ่าย โรงเรียนได้ดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้มีความปลอดภัยและเอื้อต่อการเรียนรู้ตลอดเวลา มีการเยี่ยมบ้านนักเรียน มีการเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด ช่วยเหลือนักเรียนยากจน จุดเน้นในการพัฒนาคุณภาพ กิจกรรมการแก้ไขปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ของนักเรียน จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning การส่งเสริมโรงเรียนสุจริต แผนกิจกรรมการเลือกตั้งประธานนักเรียน สภาพการเดินทางจากอำเภออมก๋อยไปยังโรงเรียนบ้านขุนตื่น